ความโชคดีมหัศจรรย์อันใดจะเกิดขึ้นกับดวงท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ ย่อมเป็นดวงของท่านค่ะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ โอ้โห Wheel of Fortune กงล้อชะตาพรหมลิขิตค่ะ กงล้อมหาสมบัติกำลังหมุนเข้ามาสู่มือคุณแล้วนะ ใบที่สองค่ะ ไพ่อะไรนะคะ ไพ่บอกว่าสามเหรียญเงินทองโชคลาภค่ะนะคะ และก็ข้อความบอกเพื่อนไม่ทิ้งกันด้วยนะคะ คุณมีมิตรภาพดีๆกับเพื่อนฝูงค่ะ กับคนในสังคมไม่ทิ้งกัน คุณไม่เดียวดายค่ะ ใบที่สามค่ะ ลุ้นกันค่ะ มีเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณคะ ไพ่ว้าว ไพ่สวยอีกแล้วนะคะ อย่างฟ้าถามทะเลค่ะ อ่า อาจจะมองในแง่ของ คือถ้าคุณอยากรู้อะไรอาจจะมองว่าถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนถามใจคุณดูก็ได้นะ นั่นแหละคือสิ่งที่คุณปรารถนาคุณจะเห็นไหม ดวงตาที่สาม เชื่อในเซนส์คุณก็ได้นะ สัมผัสพิเศษคุณมี อะไรที่กระซิบข้างหูคุณ นั่นแหละเป็นสิ่งที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้คุณสมหวังนะคะ